เราก้องทาเนี่ย
来来来，跟我来。
ไปไป
来来来来。
ตามมาเฉียนไปเลยค่ะ ตามไกด์เราไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟโบราณนะคะ อันนี้ เป็นเส้นทางโบเส้นทางรถไฟโบราณที่สมัยก่อนเนี่ย ญี่ปุ่นเขาจะใช้เป็นเส้นทางหลัก ในการขนส่ง ไม้นะคะ
这个火车还有在走。
ตรง ปัจจุบันนี้ ก็ยังมีรถไฟ วิ่งอยู่นะคะ นี่คือวันจันทร์นะคะ วันจันทร์คนก็ยังแบบเยอะมากดีนะที่เรามาวันปกติ ถ้าเรามาวันธรรมดานี่บอกเลยว่ามัน คนน่าจะเยอะมากกว่านี้
那个火车在里面，房子里面。
อ๋อ
厕所在这边，你要先去吗？
不要ข้างในก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์รถไฟโบราณ เดี๋ยว เราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นทางรถไฟนะคะ จากอาหลี่ซันไป เจียอี้นะคะ เขาก็จะเป็นเขาก็จะบอกว่าเส้นทางเขาจะเป็นลักษณะแบบไหนก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะคะ คือจะ วนๆไปตามเขาเนี่ยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็จะวนแบบนี้เลยนะคะ เส้นทางก็จะ ไป ตามลอดอุโมงค์ไปนะคะ นี่คือเป็นการจำลองเขา อาหลี่ซันค่ะ เด็กๆนี่ร้องเจ้าจ้าวกันเลย โย่ อันนี้นี่ตามแอนมานะคะ นี่นี่เจ้าสมอมินจือฮะ
我我的囊，
อุตินางนี่几岁了？
三鬼。
三岁哦，很可爱哦，哟哟。ด้านข้างของรางรถไฟก็จะมีเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ทุกคนที่เขาขายของที่ชาวบ้านเอาของมาขายกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอ๋อบ้านเราก็จะเรียกลูกอะไรนะ อ่า เป็น โอ้ยจำไม่ได้
来，让我们请哦，先生美女喝个海燕窝，走过不要错过了。
คิดไม่ออกค่ะ เดี๋ยวนึกได้ ค่อยบอก
我们家这个不是饮料哦，保养皮肤跟顾骨头的，喝喝看没关系。让我们请
那你要喝喝看吗？
海燕窝啊，天然的胶原蛋白，请你们喝，不用客气。好喝还可以再续杯哦。好，慢慢喝没关系，它这个不是饮料，再喝里面那个滑滑 Q Q 海底的植物，它叫做珊瑚藻，不是石花冻。好，先喝没关系，喜欢再带没问题，给我就好了，不会
ค่ะ เชิญเธอค่ะ 嗯，谢谢，谢谢。
不会。
เมื่อกี้ที่แอนชิมเมื่อกี้มันคล้ายๆกับ อ่า เฉาก๊วยค่ะ น่าจะเป็นเฉาก๊วยบ้านเราอะค่ะ แต่ว่า รสชาติจะไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่เนาะ อย่างคนไต้หวันเนี่ยเขาจะไม่นิยมกินหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเนาะ ไปดูข้างหน้าต่อว่ามีอะไรบ้าง
这边二楼。
เซเว่น ตรงนี้มีเซเว่นด้วยนะคะ เซเว่นแต่ว่าเป็นเซเว่นที่อยู่ชั้นบนนะคะ ส่วนชั้นล่างนี่ก็จะแบบขายของ
这里是坐火车，对不对？这里奋 Fenchihu，
อ่า
下去是嘉义，嘉义有四十五公里，去阿里山有二十五公里。看看他的菜啊！
อืม
<laughs>
ข้างล่างนี่เขาก็จะเป็นร้านขาย ข้าวกล่องนะคะ ที่คนเขาจะมากินข้าวกล่องกันตรงนี้ ร้านนี้ชื่อดังมากค่ะ คนเยอะมาก คนเต็มร้านเลย นี่คือแค่ขนาดข้าวกล่องธรรมดานะคะ แต่ว่าคนแน่นร้านมาก อันนี้ลูกอะไร
树番茄，不要拿了。
อ่าไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะทุกคน
树树上面的番茄，
อาเฉียนบอกว่าเป็นมะเขือเทศป่านะคะ
这个这个，来。
โห ร้านนี้ ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกัน ร้านนี้เป็นขายอุปกรณ์เด็กเล่นนะคะ อือหือ มีอะไร มีอะไรบ้างที่น่าเล่น
有啦，都一定有沾粉，这烤的一定要先沾一点糖粉下去烤，它本身没有味道啊，不油为甜。它那个炸的都是炸起来才那个嘛，才沾。可是我们这种烤的，嗯。
อ๋อ它是这样子อันนี้คือเนื้อด้านในของเขานะคะ ลูกที่แอนเห็นเมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าเป็นมะเขือเทศป่านะคะ ด้านในของเขาก็จะประมาณนี้
然后它就会变这样。
อ่า
果冻一样，嗯。
อันนี้เรียกว่า อ่า เทตั้นนะคะ หรือว่า หรือว่าไข่หินนะคะ ไข่หินนี่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ เชเชเดี๋ยวแอนชิมดูก่อน
那进去看。
เอาชิค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน มาดูข้างในร้านนี้กันค่ะ ร้านนี้น่าดูมาก ของแบบว่าเป็นของอ่าของฝากนะคะ มุ้งมิ้งน่ารัก ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพวงกุญแจนะคะ ที่ทำด้วยอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ เหมือนเม็ดอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ แล้วก็มีตัวหนังสือจีนนะคะ อันนี้คือขิงนะคะที่เขาเอามาเชื่อม เชื่อมแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ是这个吗，老公？
啊？
有哈，很特别的，带些回去吃的，来管来。
谢谢。谢谢。
哦，谢谢。
哎，啊，你会当个温针做个者，三葵椒盐，Alishan 的农特产，食山葵有啥物好处？杀菌抗癌提味哈，啊可以来啊，
嗯，
来吃看看，山葵椒盐，带些回去吃，难得来到这边哈，十九年专卖，系啊，啊，食山葵有啥物好处？现在冬天到了，可以促进血液循环，哎，啊也可以杀菌抗癌
嗯，อันนี้อร่อย
哦哦，
อ่ะ
提味很香，
谢谢。
谢谢。
很特别的哦，喜欢都可以带哈。
ตอนนี้คือ
喵喵。
เดินชิมทั่วตลาดแล้วนะคะ กว่าจะหมดตลาดนี่คือ แอนคงจะอิ่มแล้ว คงจะกินอะไรไม่ได้ ถ้าวันนี้เราโชคดีเราก็จะเห็นรถไฟนะคะ ไม่แน่ใจว่ารถไฟเขาจะเข้ามากี่โมง เดี๋ยวเราเดินไปต่อดู แค่ดูเดินดูตลาดเดินดูเอ่อลักษณะบ้านเรือนเขานะคะ ก็คุ้มแล้วค่ะ要下去吗？
看你啊，要走就走啊。
啊，走走。Hello。
别打。
这边有洞啊。
ตรงนี้แอนก็ไม่แน่ใจนะว่าเส้นทางนี้มันคืออะไร อ๋อ这里是停车吧下面不用了ข้างล่างมันที่เขาจอดรถนะคะ
嗯。
เดี๋ยวเราไม่ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
那边好像一样有，我也不知道。
อืม
那边我们上次也没有走。
那走吗？
他他那边卖卖甜甜圈。
好。
你讲我翕相，讲翕相，我欲申请国赔。
你遐人哪一学伊啊啦？
他讲台语吗？
嗯。
ภาษาของคนไต้หวันนะคะ เขาก็จะใช้กันอยู่สองภาษาก็คือภาษาภาษาจีนกลางนะคะ อันนึง แล้วอย่างภาษาจีนกลางก็คือภาษาที่แอนใช้เองนะคะ คุยกับคุยกับอาเฉียนเนาะ แล้วก็อีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาไทยอีหรือว่าอ่าบ้านเราก็จะเรียกเป็นภาษาฮกเกี้ยนนะคะ
卖甜甜圈，
ภาษานี้คือ
那个就刚刚走的那边的。
แอนฟังไม่รู้เรื่องเลย ร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวกล่องเหมือนกัน แต่ว่าคนไม่เยอะ
这个卖便当的。
อืม
这个它等一下长高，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  <laughs>
<laughs> 看不到了，对不对？
嗯，越来越高。
โอ้อันนี้เขาก็จะเขียนแบบว่าวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นมือบอลนะคะ มาเขียนไว้ที่ต้นไผ่นะคะ ใครรักใครนี่รู้หมดนะคะทุกคน วันนี้ก็ เหนื่อยมาทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย